สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่ห้าเดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะอ่าเบิ่งแล้วรวยสิมาเว้าความฝันสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฝันนี่ก็ฝันหลังจากที่แอดได้ปล่อยคลิปแรกออกมาเนาะ พอขึ้นที่สองแอดก็ฝันเลยนะคะพี่น้องคะ พอขึ้นที่สองแอดก็เลยฝันฝันเกี่ยวกับอ่าชุดนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เลยนำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนฟังนะคะเดี๋ยวแอดสิเว้าไปพร้อมกัน อ่าทั้งสองช่องเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ฝันจังซี่พี่น้องคะฝันหน่อยๆ <laughs> ฝันหน่อยๆนะคะพี่น้องคะแต่ว่า มันมันฝันมันเห็นฝันเห็นเป็นโตไหมคะพ่อแม่พี่น้องแอดสิเว้าสู่ฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ คือแอดฝัน แอดฝันเห็นอ่าตัวเลขนะคะฝันเห็นตัวเลขเป็นสามตัวหลักค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็ฝันเห็นแม่พร้อมนะคะปกติบ่เคยฝันเห็นเล่านะคะเราก็อยู่นี่แหละค่ะอยู่น้ำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้ก็ฝันเห็นเล่าเด้บัดนี้พี่น้องคะ บัดนี้คือจังงวดที่ผ่านมานี่แอดสิเว้าสู่ฟังปกติที่แอดฝันเนี่ยแอดบ่ในความฝันนี่แอด บ่ได้ฝันเห็นเจ้าของจักเทื่อแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ฝันเห็นเจ้าของ ฝันเห็นเบิ่งรวยๆย่างนำเด็กน้อย ก็เลยออกอายุ นะคะพี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่ฝันเห็นเจ้าของ ในความฝันนี่เห็นฝันเห็นเป็นเจ้าของแต่ว่าปกตินี่สิฝันฝันเห็นแต่อันอื่นอันอื่นบ่ฝันเห็นเจ้าของในความฝันจักเทื่อนะคะพี่น้องคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ฝันเห็นเจ้าของในความฝันก็เลยออกอายุออกอายุนะคะแล้วก็ออกอ่าพศเกิดเนาะแอดเกิดสองพันห้าร้อยสิบหกมันออกชุดกลางห้า ห้าหนึ่งนะคะพี่น้องคะแล้วก็ออกอายุพร้อม มื้อนี้ แอดฝันปกตินี่สิบ่เคยฝันเห็นบ่เคยฝันเห็นแม่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าเขาอยู่นำกันตลอดนะคะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ฝัน ฝันเห็นเรายืนอยู่ซื่อๆนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็ ฝันเห็นเลขสามตัว ฝันเห็นหกแปดห้านะคะพี่น้องคะฝันที่ฝันเห็นได้เป็นตัวเนี่ยในคลิปนี้นี่ได้ คู่เดียวคือหกแปดห้าแต่ว่าบัดนี้ก็ฝันเห็นยายเรานำเนาะพี่น้องเพราะว่าปกติ งวดที่ผ่านมานี่ก็ออกอายุของแอดเนาะได้ฝันเห็นเจ้าของบัดนี้ฝันเห็นยายปกติบ่เคยฝันเห็นเราจักเทื่อก็เลยเอาข้อมูลยายแล้วมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะยายเราเกิดวันที่สิบสี่ เดือนสิบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะอายุปัจจุบันนี่ก็คือเจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะนี่แหละเป็นข้อมูลของยายนะคะแต่ว่าเลขที่แอดได้นี่คือเม็ดเดียวคือหกแปดห้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะได้หกแปดห้านะคะก็บ่รู้ว่าสิจังใดแล้วพี่น้องแอดฝันจังซี่เนาะปกติคืองวดที่ผ่านมานี่แอดก็ฝัน ต่อกันสองคืนหลังจากนั้นก็ จักฝันอิหยังก็จำบ่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าฝันได้เป็นเรื่องราวก็คือคืนต่องวดกับคืนถัดมานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เนี่ยเดี๋ยวแอดสิพาพ่อแม่พี่น้องมาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อมาแคปหน้าจอนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันแล้วก็ถ้าเบิ่งว่าในโค้งสุดท้ายนี่สิมีการฝันอีหยังอีกบ่ปกตินี่สิเป็นคนที่ ฝันก็จำบ่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องฝันแบบ มันก็ นอนบ่ค่อยหลับพี่น้องมันก็ รู้สึกโตมันนอนบ่ค่อยหลับจังซี่นะคะมันก็เลย ฝันสมปีไปแต่ว่าอันนี้ที่จำได้ก็ มีขึ้นถ้าสิฝันได้น่ะค่ะสิเป็นคืนต่องวดแล้วก็คืนถัดมาเท่านั้นนอกนั้นค่ะ คือฝันสัมปปีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเดี๋ยวไอ้สิให้พ่อแม่พี่น้องได้แคปหน้าจอแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะที่เบิ่งแล้วรวยฝันนะคะฝันที่เห็นตัวเดียวก็คือหกแปดห้านะคะพี่น้องคะหกแปดห้านี่เม็ดเดียวเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเห็นตัวนี้นะคะอันนี้เป็นข้อมูลของยายนะคะมีหนึ่งสี่วันที่สิบสี่เดือนสิบพศเกิดนะคะสองสี่เก้าสี่กับอายุเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ของแอด ฝันเห็นเจ้าของก็ออกอายุนะคะมื้อนี้แอดก็เลยเอาอายุของยายแล้วมาพร้อมทั้งวันเดือนปีเกิดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณานะคะพี่น้องคะจังใดก็แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ที่พี่น้องฝันบ่หลายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฝัน ฝันจำได้ เห็นเป็นโตแล้วก็เห็นยายเรายืนอยู่ซ้ำนั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ก็บ่ได้ฝันอีหยังหลายนะคะนอกนั้นก็จำบ่ได้นะคะจำได้ซ้ำนั่นนะคะพ่อแม่พี่น้องเอาจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะหาเทียพ่อแม่พี่น้องอ่าหาเทียชุดนี้ไปตรงกันกับของพ่อแม่พี่น้องนะคะก็หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมมื้อนี้เขาเจ้าเริ่มวางแผงแล้วเด้ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้วางแผงแล้วนะคะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็นำมาเว้าสู่กันฟังล่ะพี่น้องมันฝันเด้เนาะ <laughs> ก็เลยอยากเว้าสู่ฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฝันก็เลยอยากเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ก็ ในขณะนี้ก็อากาศก็เย็นอยู่ที่พี่น้องอากาศนะคะช่วงแรก อ่า มันสิมีช่วงเย็นอยู่คือยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงส่ำนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะที่เย็นที่หนาวนะคะแต่ว่ายามกลางเว็นนี่ร้อนบางมื้อก็ได้เปิดฮอดพัดลมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องอ่ารักษาสุขภาพนะคะช่วงนี้อากาศก็ แปรปรวน นะคะพ่อแม่พี่น้องคะอากาศก็แปรปรวนอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาก็มีส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางจังหวัดใดคะรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ทางจังหวัดใดอากาศเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเอ็ดพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทางอุดรนี่ก็ อันอุ่นอยู่ประมาณสองมื้อก็หนาวคือเก่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาก็มีซ้ำนี่นะคะสำหรับอ่าความฝันนะคะแอดถ้าฝันจังไดอีกนะคะ รอๆพุ่นละใกล้ๆใกล้ๆมือประกาศผลพุ่นละค่ะพ่อแม่พี่น้องคะหาเทียอ่ามีฝันมีหยังเพิ่มเติมเนาะแอดก็สินำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับความฝันเนี่ย ก็ได้เม็ดเดียวคือหกแปดห้าสำหรับคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะหกแปดห้า แล้วก็คลิปก้อนนั้นที่แอดลงนะคะที่แอดฝันต่องวดก็ได้เป็นสามหก สามเก้า หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดนะคะได้สี่คู่สำหรับสำหรับคลิปนั้นนะคะ มื้อนี้ก็ได้อีกคู่หนึ่งก็คือหกแปดห้า ที่ได้เป็นตัวได้พี่น้องได้ที่ได้เป็นตัวมีมีทั้งเบอร์นี่หาคู่มีหกแปดห้า สามหก สามเก้า หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมีซ้ำนี่นะคะพ่อแม่พี่น้องก็หาเทียมีฝันอะไรเพิ่มเติมอีกอากาศิฟ้าน้ำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนฟังนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้นะคะแนวทางความฝันของ เบิ่งแล้วรวยกับมีเพียงซ้ำนี้นะคะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าถ้ามักถ้าชอบเนาะอย่าลืมหยิบจับซื้อหาลอตเตอรี่เอาไว้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาไปก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาไว้พอกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ